สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ VI ในบ้านเราเนี่ย ผมว่าชื่อแรก ๆ เลยที่หลายคนนึกถึงก็คือ ดรนิเวศ เหมวชิรวรากรนะครับ
ใช่ค่ะ ท่านถือเป็นผู้บุกเบิกเลยนะคะ ที่นำแนวคิดนี้มาใช้จริงจัง เผยแพร่จนเรียกว่าเป็นปรมาจารย์ VI ของไทยเลยก็ว่าได้
ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อย ทั้งเส้นทาง แนวคิด แล้วก็มุมมองล่าสุดของท่านด้วย
ดีเลยค่ะ
โดยเราจะอ้างพิงจากหลาย ๆ แหล่งเลยนะครับ ทั้งหนังสือที่หลายคนน่าจะคุ้นเคย เด็กวัดดอนชีวิตความฝันและการลงทุน แล้วก็มีบทความบทสัมภาษณ์ต่าง
อือหือ
ๆ รวมถึงข้อเขียนล่าสุด ๆ ของท่าน ที่สะท้อนมุมมองต่อตลาดปัจจุบัน การปรับกลยุทธ์อะไรพวกนี้ด้วยครับ
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือพยายามจะสกัดแก่นความคิดปรัชญา VI ในแบบฉบับของดรนิเวศเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ทำความเข้าใจการเดินทางที่ท่านเคยเปรียบเปรยไว้เหมือนในหนัง The Matrix อะค่ะ ว่าเป็นการเลือกกินยาเม็ดสีแดง
อ๋อ ครับครับ ที่พอกินแล้วจะเห็นความจริงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอเห็นความจริงแล้วก็คือ มองโลกแบบเดิมไม่ได้อีกต่อไป
น่าสนใจมากครับ
และที่สำคัญคือกลยุทธ์ล่าสุดของท่านในภาวะที่ตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างท้าทายอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่นี่แหละค่ะ
ครับ งั้นเราเริ่มที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลยไหมครับ จากหนังสือเด็กวัดดอน เล่มนี้จะเล่าเรื่องชีวิตการต่อสู้ดิ้นรนจากครอบครัวชนชั้นแรงงาน สภาพสังคมสมัยก่อน จนมาเป็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ มันมีแง่มุมไหนที่สะท้อนหลักคิดสำคัญของท่านบ้างครับ
มีแนวคิดหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นชัดมากเลยค่ะ คือ วางแผนให้ดีคุณชนะได้
วางแผนให้ดี
ใช่ค่ะ ท่านเล่าประสบการณ์ตอนเป็นนิสิตที่ได้รับเลือกให้ไปกล่าวสุนทรพจน์ ทั้งที่ท่านยอมรับเองเลยว่าไม่ใช่คนพูดเก่งโดยธรรมชาติ
ครับ
แต่ท่านเตรียมตัวหนักมาก ท่องบทพูดจนขึ้นใจเลย สุดท้ายก็ทำได้ดี ท่านก็เลยสรุปเป็นบทเรียนว่า เออ คนเราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดหรอก แต่ถ้าเตรียมตัวดี วางแผนดีๆอะค่ะ มันก็ชนะได้
อ๋อ เน้นการเตรียมตัวการวางแผน
ถูกต้องค่ะ คือการเตรียมพร้อมนี่สำคัญมาก
แล้วหลักการวางแผนให้ดีเนี่ย ในทางปฏิบัติล่ะครับ ท่านเอามาใช้กับการลงทุนจริงๆยังไงบ้าง มีตัวอย่างไหมครับ
ชัดที่สุดเลยก็น่าจะเป็นช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 นะคะ
อืมครับ
คือหลังจากที่ท่านศึกษาแนวทาง VI มาอย่างเข้มข้นแล้วเนี่ย ท่านก็วางแผนเลย เลือกซื้อหุ้นพื้นฐานดีๆ ปันผลสม่ำเสมอ
จังหวะนั้นคนกำลังกลัวกันสุดๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตลาดกำลังแพนิค ราคาหุ้นดีๆ มันตกลงมาเยอะมาก แบบเหมือนของดีราคาถูกที่คนมองข้ามไป
ครับ
ท่านก็มองว่าด้วยราคาที่ต่ำขนาดนั้น บวกกับพื้นฐานกิจการที่ดีอยู่แล้วเนี่ย โอกาสที่จะเจ๊งหนักๆ มันน้อยมากเลยที่ท่านเรียกว่าโอกาสแพ้ยาก
อ๋อ
อันนี้คือสะท้อนการวางแผนเลยค่ะ คือจำกัดความเสี่ยงก่อน แล้วก็มองหาโอกาสในวิกฤต ซึ่งการลงทุนครั้งนั้นก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของพอร์ตที่โตขึ้นมามาก ๆ เลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ คือวางแผนวิเคราะห์ ลดความเสี่ยง แม้ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน แล้วอีกแนวคิดหนึ่งที่ผมอ่านเจอแล้วสะดุดนิดหน่อยคือ แต้มต่อของความจน อันเนี้ยท่านมองว่าความจนเป็นข้อได้เปรียบเหรอครับ
เป็นมุมมองที่น่าคิดเหมือนกันนะคะ
ครับ
ท่านอธิบายประมาณว่า ความจนความลำบากในอดีตเนี่ยมันสร้างแรงผลักดัน
อ๋อ
ให้ต้องดิ้นรนต้องพยายามมากกว่าคนที่อาจจะเกิดมาสบายอยู่แล้ว ที่อาจจะไม่ได้มีแรงจูงใจให้ต้องสู้เท่าไหร่
เหมือนไม่มีอะไรจะเสียเลยต้องสู้เต็มที่
ประมาณนั้นค่ะ แล้วความคุ้นเคยกับความลำบาก ก็อาจจะทำให้กล้าเสี่ยง หรืออดทนรอความสำเร็จได้นานกว่าด้วยซ้ำท่านเคยเล่าด้วยนะคะว่าตอนพอร์ตเป็นพันล้านแล้วเนี่ย
ครับ
ที่บ้านก็ยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ลูกสาวมารู้ตอนโตแล้ว
โอ้โห อันนี้ก็น่าทึ่งไปอีกแบบนะครับ แต่ก็อาจจะมีคนมองต่างมุมได้ไหมครับว่า ปัจจัยอื่น เช่น โอกาสทางการศึกษา หรือสภาพแวดล้อม มันก็น่าจะเป็นแต้มต่อที่สำคัญเหมือนกัน
อืม
ในมุมมองดรนิเวศท่านให้น้ำหนักเรื่องไหนมากกว่ากันครับ หรือว่าเน้นที่แรงขับจากความจนเป็นหลัก
เท่าที่ดูจากข้อมูลนะคะ ท่านจะเน้นไปที่แรงขับหรือความมุ่งมั่นที่มาจากความลำบากเป็นหลักค่ะ
ครับ
แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธความสำคัญของปัจจัยอื่น อย่างการศึกษาเนี่ยท่านเองก็ให้ความสำคัญมากๆ พยายามอย่างหนักเพื่อให้ได้เรียนสูงๆ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ คือสู้ในเกมที่เราสู้ได้
สู้ในเกมที่เราสู้ได้
ใช่ค่ะ คือต้องรู้จักประเมินตัวเอง แล้วก็เลือกสนามแข่งที่เหมาะสมกับเรา
ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมครับ เห็นว่ามันเกี่ยวกับการตัดสินใจไปลงทุนต่างประเทศด้วย
ใช่เลยค่ะ มีคนเคยถามท่านว่าทำไมเลือกลงทุนในเวียดนาม ทำไมไม่ไปตลาดใหญ่ ๆ อย่างอเมริกา
นั่นสิครับทำไม
ท่านตอบตรงๆเลยค่ะว่า ตลาดอเมริกาเนี่ยการแข่งขันมันสูงมาก มีแต่นักลงทุนเก่งๆ มืออาชีพ ข้อมูลก็เร็วกว่าลึกกว่าเราเยอะ
ครับ
แถมมีเรื่องภาษาเรื่องความห่างไกลอีก ท่านก็ประเมินแล้วว่าแบบเนี้ยเราสู้เขาไม่ได้ในสนามนั้น
อ๋อ แล้วทำไมต้องเป็นเวียดนามเหรอครับ
เพราะท่านมองว่าเวียดนามเนี่ยคือสนามที่ท่านพอจะสู้ได้ค่ะ
อืม
แม้จะเป็นตลาดเกิดใหม่ ยังมีความเสี่ยงอยู่บ้าง มีการเก็งกำไรสูง แต่โครงสร้างเศรษฐกิจสังคมเขามีแววว่าจะโตได้อีกเยอะ คล้ายๆไทยสมัยก่อน
ครับ
ท่านก็เชื่อว่าแนวคิด VI หรือโอกาสเจอหุ้น Super Stock เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ในเวียดนาม เหมือนที่เคยเกิดในไทยมาแล้ว นี่คือตัวอย่างเลยค่ะ ของการประเมินสถานการณ์ รู้จุดแข็งจุดอ่อนตัวเอง แล้วก็เลือกสมรภูมิที่ตัวเองได้เปรียบ หรืออย่างน้อยก็ไม่เสียเปรียบจนเกินไป
เข้าใจแล้วครับ เลือกสนามที่เราพอจะมีความรู้มีความเข้าใจ มีความได้เปรียบอยู่บ้าง ทีนี้มาถึงหลักการสร้างความมั่งคั่ง ที่ดรนิเวศพูดถึงบ่อยๆเลยคือ แก้ว3ประการ หรือบางทีก็เรียกว่าตะเกียง3ดวง อันนี้คืออะไรครับ
เป็นหลักการที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากนะคะ แก้วดวงแรกคือเงินลงทุนตั้งต้นค่ะ
เงินต้น
ใช่ค่ะ อาจจะมาจากมรดกครอบครัว หรือที่สำคัญเลยคือการทำงานเก็บออมอย่างมีวินัย ถ้าเงินต้นเยอะ แก้วดวงนี้ก็สว่างมาก โอกาสรวยก็เร็วขึ้น
ครับ แก้วดวงที่ 2 ก็คือผลตอบแทนจากการลงทุน ไม่ว่าจะหุ้น อสังหา ทองคำอะไรก็ว่าไป ยิ่งผลตอบแทนสูง แก้วก็ยิ่งสว่างจ้า
อืม
แต่ดรนิเวศก็เตือนตลอดนะครับว่า ผลตอบแทนสูงมันก็มักจะมากับความเสี่ยงสูงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ถ้าเสี่ยงไปจนพลาดหนักๆเนี่ย แก้วดวงนี้อาจจะดับหรือแตกไปเลยก็ได้ ต้องหาจุดสมดุลดี
และแก้วดวงที่ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือระยะเวลาในการลงทุนค่ะ หรือตัว T ในสมการดอกเบี้ยทบต้นนั่นแหละค่ะ
ๆ เวลา
ยิ่งเราให้เวลากับมันนานเท่าไหร่ พลังของดอกเบี้ยทบต้นมันก็จะยิ่งทำงานเหมือนลูกหิมะที่กลิ้งลงเขาแล้วใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หรือที่เรียกว่า snowball effect
อย่างกรณีดรนิเวศที่ลงทุนมาต่อเนื่องเกือบ 30 ปีนี่คือชัดเจนเลยนะครับ พลังของเวลา
ชัดเจนมากค่ะ คือสำคัญว่าแก้วทั้ง 3 ดวงนี้ มันต้องทำงานร่วมกัน มีเงินต้นที่ดี สร้างผลตอบแทนที่สมเหตุสมผล แล้วก็ให้เวลาทำงานต่อเนื่องยาวนาน
สรุปก็คือเส้นทางสร้างความมั่งคั่งของดรนิเวศเนี่ยไม่ใช่ทางลัด รวยเร็วปุ๊บปั๊บ แต่เป็นการเดินทางที่ต้องใช้การวางแผน ความอดทน เวลา ค่อยๆ โตอย่างมั่นคง
เหมือนเต่าที่ชนะกระต่ายเลยแบบนั้นเลยค่ะ
ซึ่งหลักคิดนี้มันก็น่าจะเอาไปปรับใช้กับการสร้างชีวิตด้านอื่น ๆ ได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องลงทุน
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นปรัชญาที่เน้นความยั่งยืนในระยะยาวจริง
น่าสนใจครับ แล้วนอกจากการวางแผนระยะยาวด้วยแก้ว 3 ประการแล้วเนี่ย มันมีจุดเปลี่ยนสำคัญในเชิงปรัชญาของท่านด้วยใช่ไหมครับ ที่ท่านเปรียบเปรยเหมือนการกินยาเม็ดสีแดงจาก The Matrix
ๆ ใช่ค่ะ อันนี้ท่านใช้อธิบายโลกการลงทุนได้เห็นภาพมากๆ
ครับ มันเป็นยังไงนะครับ
ท่านแบ่งนักลงทุนหรือมุมมองต่อตลาดเป็น 2 แบบค่ะ เหมือนการเลือกกินยาในหนัง ยาเม็ดสีน้ำเงินเนี่ยคือการเลือกที่จะอยู่ในโลกของความไม่รู้ ภาพลวงตา เลือกความสบายใจมากกว่าความจริง
นี่โลกการลงทุนคือยังไงครับ แบบสีน้ำเงิน
ก็คือนักลงทุนที่เล่นตามกระแส ตามๆกันไปเพราะรู้สึกว่าปลอดภัยกว่าคิดเอง
อ๋อ ตามแห่
ใช่ค่ะ หรือเชื่อว่าตลาดหุ้นไม่น่ากลัวหรอก ถ้ารู้ทัน ตามข่าวทัน หรือไปเชื่อคำแนะนำนักวิเคราะห์เซียนหุ้นง่าย ๆ ที่ท่านเรียกว่าพฤติกรรมแบบเม่าอะค่ะ
ครับครับ
หรือการแห่ซื้อหุ้นร้อนแรงโดยไม่สนเลยว่าราคา มันแพงไปหรือยังสมเหตุสมผลไหม
แล้วยาเม็ดสีแดงล่ะครับ
ยาเม็ดสีแดงคือการเลือกที่จะตื่นค่ะ ตื่นมาเผชิญหน้ากับความจริง แม้มันอาจจะซับซ้อนหรือไม่สวยงามเท่าภาพลวงตา
ในการลงทุนคือ
คือการกล้ายอมรับความเสี่ยงจริง ๆ ของตลาด เช่น ฟองสบู่ การปั่นหุ้น
อืม
การตระหนักรู้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่เลยนะ จริง ๆ แล้วแพ้ตลาดในระยะยาว แล้วก็อารมณ์เนี่ย ความโลภความกลัวมันมีผลต่อการตัดสินใจมากๆ
ครับ
แล้วก็การตัดสินใจลงทุนต้องมาจากการศึกษาวิเคราะห์ด้วยตัวเอง กล้าคิดต่างสวนกระแสได้ถ้าเรามีเหตุผลพอ
และที่สำคัญ
ที่สำคัญคือยอมรับความผันผวนของตลาดได้ กล้าถือหุ้นพื้นฐานดีจริง ๆ ในระยะยาว แม้ต้องผ่านช่วงวิกฤตหรือช่วงที่ตลาดไม่ดี
ฟังดูเหมือนจะทำง่ายแต่จริงๆคงยากมากนะครับ ตอนตลาดผันผวนหนัก
ยากค่ะ ต้องใช้ความเชื่อมั่นความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง
ๆ แล้วช่วงไหนครับที่ดรนิเวศถือว่าท่านได้กินยาเม็ดสีแดงเข้าไป
ๆ ท่านระบุชัดเลยค่ะว่าเป็นช่วงหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540
อ๋อ ช่วงต้มยำกุ้งนั่นเอง
ใช่ค่ะ ช่วงนั้นท่านตกงานจากวิกฤตพอดี แล้วก็เลยหันมาศึกษา VI อย่างจริงจัง เข้มข้นมาก ๆ โดยเฉพาะจากต้นตำรับเลยเบน เกรแฮม วอร์เรน บัฟเฟต
ครับ
การศึกษาครั้งนั้นท่านบอกว่าเหมือนเป็นการตาสว่างเลยค่ะ เปิดโลกใหม่ เห็นข้อบกพร่องของแนวทางเดิม ๆ ที่เคยเชื่อเคยทำตามกันมา แล้วก็เปลี่ยนกระบวนทัศน์เลย ทั้งวิธีคิดเรื่องลงทุน หรืออาจจะรวมถึงปรัชญาชีวิตไปสู่ VI เต็มตัว
แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ พอได้กินยาเม็ดสีแดงไปแล้ว ท่านย้ำเลยว่ากลับไปเหมือนเดิมไม่ได้อีกต่อไป
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนเทคนิค แต่มันเปลี่ยนที่แก่นความคิดเลย
อืม
แม้ว่าบางช่วง VI อาจจะดูเหมือนperform ไม่ดีเท่าสไตล์อื่น หรือตลาดกำลังบูมด้วยหุ้นเก็งกำไร ท่านก็ไม่สามารถกลับไปเล่นแบบเดิมได้อีก
เพราะเชื่อว่าเห็นความจริงไปแล้ว
ประมาณนั้นค่ะ เชื่อว่าได้เห็นความจริงของกลไกตลาด การลงทุนระยะยาวแล้ว การเลือกทางนี้เลยเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาด เปลี่ยนมุมมองไปตลอดกาล
เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งจริง ๆ ครับ ซึ่งหลังจากนั้นเองที่ท่านเริ่มวางแผนสร้างความมั่งคั่งจริงจัง ตั้งเป้าหมายที่สมัยนั้นถือว่าท้าทายมาก คือมีเงิน1,000 ล้านบาทก่อนตาย
ใช่ค่ะ
โดยใช้หลักตะเกียง 3 ดวงที่คุยกันไปคือ เงินต้น ผลตอบแทนทบต้นเฉลี่ย 15%ต่อปี แล้วก็เวลาคือลงทุนถึงอายุ 80 ปี
ค่ะ ที่น่าสนใจคือ แม้จะคำนวณแล้วว่ามันก็พอเป็นไปได้นะ แต่จากที่ท่านเคยเขียนหรือให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ย ท่านยอมรับว่าลึกๆ ตอนแรก ๆ ก็ยังไม่แน่ใจ
ไม่เชื่อว่าจะทำได้
ประมาณว่ายังมีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าจะทำได้จริงหรือ เพราะความคิดเดิมๆที่ติดตัวมาว่า เรามันคนจน ความรู้สึกเจียมตัวมันยังอยู่
ครับ สมัยนั้นพันล้านนี่คือ โอ้โห ไกลตัวคนธรรมดามาก
มากค่ะ
แต่กลายเป็นว่าผลลัพธ์คือช่วงเกือบ 20 ปีหลังปี 40 ตลาดหุ้นไทยมันเอื้อกับ VI มาก
ใช่ค่ะ เป็นยุคทองเลย
ๆ จนเป้าพันล้านที่เคยดูไกลๆเนี่ย กลับทำได้เร็วกว่าที่คิดไว้มาก แล้วก็ไม่ใช่แค่ท่านคนเดียว นักลงทุน VI เก่งๆ หลายคนก็สร้างตัวได้ในช่วงนั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แต่ภาพมันก็เปลี่ยนไปอีกในช่วงสัก10ปีหลังมานี้
ครับ ตลาดหุ้นไทยเริ่มซบเซา เติบโตช้า หรือบางช่วงก็ถดถอยเลย หลัก VI ที่เคยดีเยี่ยมก็เริ่มดูเหมือนจะไม่ work เหมือนเดิม
ใช่ค่ะ นักลงทุน VI หลายคนก็เริ่มตั้งคำถาม บ้างก็ปรับแนวทาง บ้างก็หันไปหาโอกาสต่างประเทศมากขึ้น
ซึ่งดรนิเวศเองท่านก็ปรับตัวใช่ไหมครับ
ท่านก็ปรับค่ะ มีเพิ่มสัดส่วนลงทุนต่างประเทศ โดยเฉพาะเวียดนาม อย่างที่เราคุยกันเรื่องสู้ในเกมที่สู้ได้
ครับ
คือคุณภาพดี ราคาเหมาะสม ท่านก็เลือกที่จะถือเงินสดมากขึ้น รอจังหวะดีๆ แทนที่จะฝืนลงทุนไป
ชัดเจนครับ งั้นเรามาลงลึกในมุมมองต่อตลาดหุ้นไทยณปัจจุบันกับกลยุทธ์ล่าสุดของท่านกันเลยครับ ข้อมูลณต้นปี 2025 ที่ท่านเขียนถึงเนี่ยชี้ว่าตลาดไทยยังซึมซึมต่อเนื่องติดลบมาหลายปีครับ
ค่ะ ต่างชาติก็ขายสุทธิสะสม 10 ปีหลังนี่เป็นล้านล้านบาทเลยนะคะ แล้วเฉพาะครึ่งปีแรกของปี 2025 ก็เกือบแสนล้านแล้ว
โห อะไรคือสาเหตุหลักๆ ครับ ในมุมมองท่าน
ท่านมองว่ามาจากหลายปัจจัยรวมกันค่ะ ทั้ง GDP ไทยที่โตต่ำมานาน ดอกเบี้ยที่ยังสูงไม่เอื้อต่อการลงทุน ผลประกอบการบจโดยรวมก็ไม่ค่อยดี
ครับ
แล้วก็ราคาหุ้นเมื่อเทียบกับการเติบโตหรือ PE เนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าถูกนัก เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 เท่าตอนต้นปี 2025
ก็คือจ่าย 18 บาทเพื่อซื้อกำไร 1 บาทในปีนั้น
ใช่ค่ะ แต่ปัจจัยที่ท่านให้น้ำหนักมาก ๆ เลยแล้ว มองว่าเป็นปัญหาเชิงลึกคือปัญหาเชิงโครงสร้างของไทยค่ะ
ปัญหาเชิงโครงสร้างมีอะไรบ้างครับ
ท่านชี้ไป 3 ประเด็นหลัก ๆ ค่ะ 1 คือโครงสร้างประชากร
สังคมสูงวัย
ใช่ค่ะ แต่เป็นขั้นสุดยอดเลย Super Age Society คือเรามีสัดส่วนผู้สูงอายุสูงมากเทียบกับคนทำงาน แล้วจำนวนประชากรโดยรวมก็มีแนวโน้มลดลง สวนทางกับเพื่อนบ้านเราอย่างฟิลิปปินส์ อินเดีย อินโด ที่ยังมีคนหนุ่มสาวเยอะ เด็กเกิดใหม่เยอะ
ซึ่งประชากรคือคนขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
ถูกต้องค่ะ ท่านมองว่าประชากรคือหัวใจเลย การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างนี้ก็อาจจะกระทบทั้งกำลังแรงงาน การบริโภค ศักยภาพการโตของเศรษฐกิจระยะยาวได้
ครับ ประเด็นที่ 2 คืออะไรครับ
2 คือโครงสร้างการเมืองค่ะ
อืม
ท่านให้ความเห็นว่าช่วง 10 ปีที่ผ่านมาการเมืองไทยค่อนข้างนิ่ง ไม่ได้มีพัฒนาการหรือปฏิรูปที่ชัดเจนนัก ซึ่งในบางแหล่งข้อมูลก็ระบุว่าส่วนหนึ่งมาจากสถานการณ์การเมืองที่ไม่ปกติอย่างเช่นรัฐประหาร
อืม
ซึ่งสิ่งนี้มันก็กระทบความเชื่อมั่นนักลงทุนต่างชาติ แล้วก็ทำให้การเจรจา FTA หรือข้อตกลงการค้าเสรีกับประเทศต่างๆ มันช้าทำให้เราเสียโอกาส เสียเปรียบเวียดนามที่เขาไปได้เร็วกว่าในเรื่องนี้
ครับ แล้วประเด็นสุดท้าย
3 คือโครงสร้างบริษัทจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยค่ะ ท่านมองว่าส่วนใหญ่ยังเป็นธุรกิจแบบ เศรษฐกิจรุ่นเก่า
Old economy
เช่น พวกอุตสาหกรรมหนัก การผลิตแบบเดิมๆ สถาบันการเงินอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งอาจจะโตช้ากว่า แล้วก็ยังปรับตัวเข้าสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี นวัตกรรม New Economy ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
ทำให้ตลาดหุ้นไทยขาดหุ้น growth กลุ่มเทคโนโลยีใหม่ ๆ ไป
ใช่ค่ะ เมื่อเทียบกับตลาดต่างประเทศก็จะเห็นว่าเราขาดตรงนี้ไปพอสมควร
ด้วยมุมมองที่ค่อนข้าง ระมัดระวังต่อภาพรวมเศรษฐกิจตลาดหุ้นไทยแบบนี้ทำให้แนวทางการลงทุนของท่านเปลี่ยนไปเยอะเลยสิครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ ท่านระบุว่าเป็นการปรับโหมดครั้งใหญ่เลย จากเดิมที่เน้นรุกสร้างผลตอบแทน สร้างการเติบโตของพอร์ต มาเป็นตั้งรับ
ตั้งรับ
ค่ะ ให้ความสำคัญกับการรักษาความมั่งคั่ง wealth preservation ที่สร้างมาได้เป็นอันดับแรก
เพราะอะไรครับ
ท่านให้ข้อคิดเชิงจิตวิทยาการลงทุนค่ะว่า โดยธรรมชาติคนเราเนี่ย ความเจ็บปวดจากการขาดทุนหรือจนลง มันรู้สึกรุนแรงกว่าความสุขที่ได้จากกำไรหรือรวยขึ้นประมาณ 2 เท่าเลยนะ
อ๋อ จริงด้วยครับ
ดังนั้นพอเรามีทรัพย์สินระดับหนึ่งแล้ว การปกป้องรักษาสิ่งที่มีอยู่ มันควรจะสำคัญมากขึ้น ไม่ควรไปไล่ล่าผลตอบแทนสูงๆ จนเสี่ยงเกินไป
แล้วกลยุทธ์การจัดพอร์ตเพื่อตั้งรับและรักษาความมั่งคั่งของท่านตอนนี้เป็นยังไงครับ
ท่านใช้กลยุทธ์จัดสรรสินทรัพย์แบบ 30 30 30 10 ค่ะ กระจายความเสี่ยงไปหลาย ๆ ที่
30 แรกคือ
30%แรกคือหุ้นเวียดนามค่ะ อันนี้เปรียบเหมือนกองหน้าของพอร์ตเลย เน้นโตระยะยาวจากศักยภาพเศรษฐกิจเวียดนาม โครงสร้างประชากรดี เป็นฐานการผลิต ได้ประโยชน์จากการย้ายฐานจากจีน
ครับ แล้ว 30 ต่อมา
30%ที่ 2 คือหุ้นโลกค่ะ ลงทุนผ่านกองทุนรวมหรือ DR ก็ได้ ที่ทำให้เราซื้อหุ้นบริษัทใหญ่ ๆ ระดับโลกได้ผ่านตลาดไทย อย่างพวก Microsoft Apple LVMH อะไรแบบนี้
อันนี้เป็นกองกลาง
ใช่ค่ะ เหมือนกองกลางสร้างสมดุลกระจายความเสี่ยงออกจากไทยออกจากอาเซียน แล้วก็เปิดโอกาสรับผลตอบแทนจากธุรกิจระดับโลกแข็งแกร่ง
เหลืออีก 30 กับ 10
อีก 30%ก็ยังเป็นหุ้นไทยค่ะ แต่เป็นการเลือกหุ้นที่เป็นกองหลัง
กองหลัง
คือเน้นหุ้นมั่นคงสูง ปันผลสม่ำเสมอ พวกสาธารณูปโภค แบงก์ใหญ่ หรือธุรกิจที่กำไรค่อนข้างแน่นอน
อันนี้ไม่ได้หวังราคาหุ้นขึ้นเท่าไหร่
ไม่ได้หวัง capital gain มากค่ะ เน้นรับปันผลเป็นกระแสเงินสด แล้วก็ช่วยลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวม
ครับ แล้ว 10%สุดท้าย
10%สุดท้ายคือเงินสดค่ะ หรือสินทรัพย์สภาพคล่องสูง เอาไว้เป็นกันชนเวลาตลาดผันผวน แล้วก็รอโอกาสถ้ามีหุ้นที่เข้าเกณฑ์ VI จริง ๆ เข้ามา
เป็นการจัดพอร์ตที่ดู รอบคอบ เน้นกระจายความเสี่ยงเพื่อตั้งรับจริง ๆ นะครับ แล้วสำหรับส่วนที่เป็นหุ้นไทย 30%เนี่ย ในยุคที่ท่านมองว่าหา growth ยาก มีคำแนะนำเพิ่มไหมครับ ว่าจะเลือกยังไงดี
มีค่ะ ท่านเสนอสูตร 555 ไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่อยากสร้างผลตอบแทนที่โอเคในระยะยาวจากหุ้นไทย ในภาวะที่อาจจะไม่มี growth มากนัก
สูตร 555 น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
เลข 5 ตัวแรกคือ อัตราเงินปันผลตอบแทน dividend yield อย่างน้อย 5%ต่อปีค่ะ
5%
แต่ต้องดูให้ดีนะ ว่าเป็นปันผลจากกำไรปกติ ไม่ใช่กำไรพิเศษครั้งคราว
ครับ เลข 5 ตัวที่ 2 คือ ต้องมั่นใจพอสมควรว่าอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย เขายังจะจ่ายปันผลระดับนี้ได้อยู่
ใช่ค่ะ คือธุรกิจต้องมั่นคงไม่ถดถอยรุนแรง หรือถ้าตอนนี้จ่ายสูงกว่า 5%ก็อาจจะเผื่อใจว่าลดลงได้บ้าง แต่ไม่ควรต่ำกว่า 5%เทียบกับต้นทุนที่เราซื้อ
ครับ เลข 5 ตัวที่ 3 ควรลงทุนอย่างน้อย 5 ตัว กระจายความเสี่ยง
ค่ะ เลข 5 ตัวที่ 4 คือ 5 ตัวนั้นควรมาจากอย่างน้อย 5 อุตสาหกรรมที่ต่างกัน กระจายความเสี่ยงไปอีกชั้น
และเลข 5 ตัวสุดท้ายคือ ควรถืออย่างน้อย 5 ปี
ถูกต้องค่ะ ให้เวลากับปันผลทบต้น แล้วก็ให้โอกาสราคาหุ้นปรับตัวขึ้นตามมูลค่าระยะยาวด้วย แต่ท่านก็ย้ำนะคะว่าต้องวิเคราะห์เองละเอียดละเอียด ไม่ใช่แค่เห็นว่าตัวไหนปันผลสูงแล้วซื้อตาม ต้องเข้าใจที่มาของกำไร ความยั่งยืนของปันผลด้วย
ดูเหมือนว่ามุมมองต่อวิกฤตตลาดหุ้นรอบนี้ของดรนิเวศ จะต่างจากรอบก่อนๆมากเลยนะครับ
ต่างชัดเจนเลยค่ะ ท่านสรุปว่าภาวะซบเซารอบนี้เนี่ย ท่านมองไม่เห็นโอกาสที่ชัดเจนเหมือนตอนปี 40 หรือตอนซับไพรม์ปี 51
เพราะอะไรครับ
เพราะมันไม่ใช่การตกแรงๆ เร็วๆ ที่เปิดช่องให้ซื้อของถูกมากๆได้ แต่มันเป็นลักษณะค่อยๆ ซึมลงไปเรื่อยๆ
ซึมลง
ใช่ค่ะ ท่านเปรียบเทียบได้น่าสนใจว่าเหมือนอาการของคนสูงอายุที่ร่างกายค่อยๆ เสื่อมไปตามวัย
ต่างจากวิกฤตก่อนๆที่เหมือน
ที่เหมือนอาการของคนหนุ่มสาวที่ซิ่งเกินไปแล้วเกิดอุบัติเหตุ พอรักษาหายก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมได้
โห เห็นภาพเลยครับ ถึงแม้ตอนนี้หุ้นหลายตัว PE ต่ำดูเหมือนถูก แต่ก็ยังไม่น่าสนใจในมุมมองท่าน
ไม่ใช่ว่าถูกเสมอไป ถ้าตลาดมองว่าบริษัทนั้นมันไม่มีอนาคต ไม่โตแล้ว ราคามันก็อาจจะถูกกดให้ต่ำอยู่อย่างนั้นแหละ คนก็ไม่อยากซื้อแม้ PE จะต่ำก็ตาม
อาจจะเป็น value trap ได้
ใช่ค่ะ เป็นไปได้
ดังนั้นสิ่งที่นักลงทุนควรทำตอนนี้คืออะไรครับในมุมมองท่าน
สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการเปลี่ยน mindset ค่ะ
เปลี่ยนความคิด
ต้องยอมรับความจริงว่าสภาวะตลาดหุ้นไทย อาจจะอยู่ในภาวะไม่มี growth หรือโตต่ำไปอีกสักพัก แล้วก็ต้องปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับความจริงนี้
ครับ
อาจจะต้องลดความคาดหวังผลตอบแทนสูงๆระยะสั้นลง หันมาเน้นรักษาเงินต้น กระจายความเสี่ยง สร้างกระแสเงินสดจากปันผลมากขึ้น
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันรอบด้านเลยนะครับ ทั้งแนวคิดมุมมองของดรนิเวศน์ เหมวชิราวรากร ตั้งแต่จุดเริ่มต้น เด็กวัดดอน การค้นพบปรัชญา VI ที่เหมือนกินยาเม็ดสีแดง ที่ทำให้ท่านยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ไปจนถึงการปรับกลยุทธ์ปัจจุบัน ที่เน้นตั้งรับกระจายความเสี่ยง รักษาความมั่งคั่ง ท่ามกลางความท้าทายของตลาดหุ้นไทยตอนนี้
ค่ะ ก็นับเป็นบทเรียนที่น่าสนใจมากนะคะ และประเด็นที่อาจจะฝากให้ผู้ฟังลองไปคิดต่อก็คือ จากมุมมอง กลยุทธ์ที่ปรับไปของปรมาจารย์ VI ท่านนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นกระจกสะท้อนให้เรากลับมาดูตัวเองนะคะ
อืม
ว่าในสภาวะปัจจุบัน เรากำลังเลือกยาเม็ดสีไหนในการมองตลาดทุนอยู่ เรายังยึดติดกับภาพลวงตาสีน้ำเงินของความคาดหวังเดิมๆ ที่อาจจะไม่จริงแล้วหรือเปล่า
ครับ
หรือเราพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงสีแดงของสภาวะการลงทุนที่ไม่ค่อยสดใสนัก แล้วเราจะนำบทเรียนเหล่านี้มาปรับแนวทางการลงทุนของเราเองยังไง เพื่อนำทางพอร์ตของเราให้ผ่านช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนนี้ไปได้ค่ะ